ไปเล่นเลย ไป
แล้วว่าไว้เถอะไป
ไป
เพิ่นสิมาเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องให้นะคะ
ซอยกระเบื้องนะเนี่ย
ปูกระเบื้องนี่ป่ะครับ
ซอยกระเบื้องปูสลาม
ปูศาลาเนาะ เพิ่นมาจากวัด
วัดทุ่งโพชัย
วัดทุ่งโพชัยนะคะ
ตำบลนาขมิ้น
อยากอยากจะมาช่วยปูกระเบื้องศาลานี่เนาะ
เออบริจาคกระเบื้องให้นะ
ครับผม
สาธุนะคะ
ได้บุญนำกันบ่ได้
ได้บุญนะอนุโมทนาสาธุเนาะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามนะคะ
ก็ว่าก็บ่ค่อยจะเคยมานะ
ครับ
อยากมันก็อยู่เป็นดังไม่นี่มันว่างเราพาน้อยมา
ว่างมันนี้เลยพาเด็กน้อยมาเพิ่นมาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นพามาเยี่ยมที่นี่
ลูกศิษย์ลูกหาพาพระอาจารย์มาเยี่ยมอยู่นี่เนาะมามาก็เลยว่าสีซอยปูกระเบื้อง
ค่ะ
เราเห็นนะนะ มันยังบกบ่เลยนะ
ครับ
อันนี้ก็คือ
ให้มันงามนะ
เพิ่นอยากให้งามเพิ่นก็เลยมาซอยวัดเฮา
เออ
ให้เจริญรุ่งเรืองไปซะ
ให้มันงามนำกัน
จะได้ จะได้งามๆนำกัน
แค่ก็เกิดก็ว่าใครอยู่เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
เนาะอันนี้มันไกลจะน้อยค่ะ
นี่นะพระอาจารย์นะ
นะคะ
จากอันอยู่ในเขตของนครพนมนี่เนาะทางคุณเนาะครับ
อำเภอโพนสวรรค์ตำบลบ้านนาขมิ้นใช่ไหมคะ
จังหวัดนครพนม
ใช่ใช่ค่ะ
อำเภอโพนสวรรค์ตำบลนาขมิ้น
จังหวัดนครพนม
โอ้แสดงว่า
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
ต้องได้ไป
ใช่ใช่ค่ะ
วันที่สิบสามมันเป็นบุญ
อ่า
วันที่สิบสามที่ว่านี่แหละ
เนาะ
มันมียังตอบแทนในทางนี้
นี่เลย
ได้มีอะไรที่แล้ว
อืมเพิ่นมาเยี่ยม
สาวพิมพ์ใหม่บางคำบางคำเนี่ยว่าอาจารย์ต้องเติมแต่งใส่เอามันพิมพ์บ่เข้าตามตามสูตรเท่านั้นเพราะมันตกภาษาไทยก็พอบอก
พระอาจารย์นี่บวชมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ
ห้าร้อยสามสิบเก้า
เออ อันนี้จากจากปีเลยนี่
เก้า
สี่สิบ ยี่สิบเก้าภาษา มาดามของโพนับเมื่อกี้ได้ สามสิบแปด ภาษาคน
ยี่สิบเก้าพรรษา
นับจังได้ไหม
คิดแล้วยี่สิบหกเลย
สิบหก
ภาษาไทยมัน
ยี่สิบเก้าพรรษา
อาจารย์ต้องไปเปลี่ยนแถวจักหน่อย
อ๋อ อีกแล้ว อีกแล้ว เอ้า
แล้วเจ้าอยู่นี่
อ่า
อันนี้เป็นพระอาจารย์
เพิ่นมาตอนจากโมงนี่เอาไหนพระอาจารย์
มาว่าหัน
อ๋อบ่แม่นมาตอนถวายของบ่แม่นเนาะ
มาหลังจากนั้นหน่อย
แล้วโอ้เสียดายมาดามโพข้าจะไปแย่ไข่มดแดง
ต้องไปแต่งใส่
โอ้ยแสวงข้างในอยู่แล้วเลย
ของจองกันเอานะ
เพิ่นเด้อของใหม่นะคะเนี่ย
ช่วยปู
สวยเลย
นะทุกท่าน
พริกพงค่ะ
ช่วยปูกระเบื้องอยู่นี่
ได้บอกกัน
ช่วยบริจาคกระเบื้องให้
ครับผมช่วยบริจาคกระเบื้องให้ โอ้
เป็นเจ้าภาพ
ผม
เป็นเจ้าภาพในการปูกระเบื้อง ใช่เพิ่นมาซอย
ซอย
สร้างปู
อันอันเบิ้งฝากเบิ้งเลยได้ครับ ฝากฝากฝากเบิ้งในโพธิเลยได้ครับผมผมจะได้ปูกระเบื้องให้งามๆครับ
ตอนปูกระเบื้องเนี่ย
ในโพธิเด้อ ต้องไปภาษาดุดุ
ภาษาดูดูต้องไปภาษาดูดู
จะมี เอฟ ซี อ่าสาธุ
โอ้ยเขาได้พื้นกระเบื้องแล้วบัดนี้
อืม
พระครูเพิ่นมาถวายกระเบื้องเลย
จะได้ เนาะ คือจะเย็นขนาดเลยบัดนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำกับข้าวให้ช่างก่อนนะคะ
เอาเอาเอา
โอ้ดีใจดีใจบัดนี้
ค่ะ นมัสการกราบเพิ่นก่อน
คักเลยบัดนี้มีหันกระเบื้องมีหันหยังแล้ว
นี่แหละคักเลยเนาะ
ได้ทุกอันทุกแนวแล้วบัดนี้
เอาต้องการจิตอาสาหนึ่งถึงสองคนมาช่วยปูกระเบื้องนะพี่น้องเอ้ย เออ
เพิ่นก็มีช่างโดยตรงบ่
พอแล้วแล้วต่อกระเบื้องเลยบัดนี้
นะ
เพิ่นก็มีช่างโดยตรงใช่ไหมปูกระเบื้องหรือจังได
นี่แหละช่างนั่งโคโลอยู่นี่แหละ
นี่นี่นี่เนาะนี่เนาะ
คันคันมีช่าง
เป็นทุกช่าง
มีช่างมาเสริมก็ดี
คันคันมีช่างมาเสริมก็ดี
ช่างในนี่แหล้วช่างใน
เขาว่าอะไรปูเลย
ช่างปู
อ่ะปูเองบ่คะ
เป็นอะไรมา ปันนี้
ฝันนี้ โอ้
โอ้อยู่อยู่วัด
บ่จ้างเลย
อยู่วัดพระอาจารย์กับปูเองเลยบ่ครับ
ปูเอง
ปูเองห่วย
เชื่อมเหล็ก
สิบ่เป็นลูกมือพระอาจารย์เลยบ่ฮะ
ลูกศิษย์
บ่ได้จ้างญี่ปุ่น
อย่าลืม
เออ
บ่ได้จ้าง
เออปูเองเลยเนาะ
โอ้เสาสามเหลี่ยมพุ่นน่ะบ่ได้จ้างบ่
เออ
ทีแรกก็ว่าคิดว่า เล็กกับเสาปูนอันนี้นะเสาปูนหน้าสิบสองกันนะ
ครับ
ก็ว่าว่าคิดว่าว่าสิบ่อบให้เสาหน้าเหยื่อนะ
อ๋อ
อยู่นี่นะ
อ๋อนี่มันอันนี้แล้วอาจารย์มัน
มันเล็กกันนะว่าแล้วเสาอ่ะนะ
มันใส่ไฟไปแล้วมันเลย ต้องหาแนวแก้วิธีอื่น
ก็เลยเปลี่ยนมาเอากระเบื้อง
อืม
อ๋อ
เอาละมันเลยจำนี่ละนี่เอาแต่กระเบื้องก็โอเคละนี่
อนุมาสาอ่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ
กระเบื้องก็โอเคแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาดามพไปให้กับข้าวก่อนเนาะค่ะ
สมมาภาควนกับสวยงามแล้ว
อืม
บอกว่า
อืม
เสาหน้า ในสองเอาออกมาแล้วมันก็
ค่ะ
เหยื่อนะเสาหน้า
มาให้กับข้าวก่อนมานี่มานี่ลูกศิษย์ลูกหาหลายเด้อค่ะพี่น้อง อ่าแล้วว่าไงไข่มดแดง เลอะละสีเลย
โอ้อันบบืนนั่นกันเองนะได้อันคิวได้
กันเองในเจออันตะมวยที่ไหน
อันนั้นต้องมวยกันเองนะ
กูจี้เลยฮะ
อืม
ตั้งกี่กูจี้อานี่สมมติดอก
อันคิวในเกี้ยงกันรู้
แม่เพิ่งส่งคิว นะอันนี้ ให้กับข้าวกับน้ำก่อนบัดนี้ อาชีพเรา มันร้อยก็กล่องมันไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ เออเขามาส่งแหละส่วนมากอ่ะไม่เอามาเองดอก นี่พระอาจารย์มา นั่นไง มันต้องอย่างนั้นถึงจะมา มามาในในรถกระเบื้องมาแล้ว มาเด้อมาเด้อรถมาแล้ว อ่านะคะ แบบรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะคือรถกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพระอาจารย์ดีมอบ มอบกระเบื้องให้นะคะ เด้อ สาธุนำเด้อพระอาจารย์นะคะได้พระอาจารย์เนี่ยนะคะสาธุนะพลนะคะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี มาดามเมืองโพนะคะเพิ่นเบิ่งช่องมาดามเมืองโพก็ขอบ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ <laughs> กระเต้ากระเต้าเนาะ พระอาจารย์ มาแล้วนะคะ หืม
มันเป็นอันหลานหลานหลานพระอาจารย์
หลวงหลวงปู่ไผ่
หลวงปู่ไพเนาะ
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์ท่านนี้นะท่านเป็นหลวงปู่อ่าเป็น
หลาน
เป็นหลานหลวงปู่ไพ
ใช่ค่ะ โอ้หลวงปู่ไผ่นี่เรากว้างขวางนะเราลูกศิษย์ลูกหาเราหลาย
อ่าเพราะนั้นก็เลยอันพระอาจารย์เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดบุญที่วัดเล็กๆแห่งนี้นะท่านนะครับเอา
เพิ่นก็อยากมา
ร่วมบุญน้ำกันเนาะ
มาร่วมบุญมาสร้างกุศลน้ำกันนะคะ
สร้างน้ำกันอืมกระเบื้องนะท่าน ทั้งหมด
ประมาณเท่าไหร่
ศาลานี้
หนึ่งร้อยตารางวา พ่อพ่อ พอแล้วจะล่วงพ่อพ่อ
หืม
ครับรถไฟน่ะเนาะ ครับ ครับรถไฟน่ะ เอาไปเดี๋ยวค่อยไปลงปูก่อน
แล้ว
ได้พ่อครูบาอาจารย์เพิ่น เพิ่นว่าสิได้พ่อเพิ่นง่ายๆดิ
แม่นค่ะ
เพิ่นสามสิบสี่สิบพรรษาแล้วเพิ่นบ่ได้มาหาเฮาง่ายๆดิ
แม่นค่ะ นี่เพิ่นมาหากระสาธุนั่นนะคะ
ที่หลังบ่เปิดพัดลมลูก อาจารย์เปิดให้ก็ได้เนาะ อาจารย์ได้ผลแน่ โยมันนอนอาจารย์แล้วเนาะ ได้เลยเออ นอนเลย
นำกระเบื้อง
เออเออนี่ละลายไหม้ล่ะ
งามอะไรงาม
ยังบ่เปื้อน เออมันลายไหม้ยังบ่เปื้อน อันนั้นเป็นลายดอกลายอะไรเหรอโอ้ยคุณไปอยากการบึง เออ
ตะนูกมูอีกแล้ว กินเดอะมาเลยหมด
อยู่โดนๆเนี่ย นำทางอาจารย์ขึ้นไปจะพอด มีสิบสามสิบพรรษาคือเบิดมือ โอ้ยนี่นำมาลงเพื่อนซอยกันเบิดนี่
จักพรรษาแล้วคะ สามพรรษาอู้สาธุค่ะ
ต่อเลย
โอ้สืบทอดศาสนาเฮาเนาะค่ะ
ต่อศาสนาเนี่ย หายากก็ได้
เพิ่นแม่นวัยรุ่นเพิ่นบวชน้อยๆนะคะ
บวชเอาจริงเอาจัง หายาก
สามพรรษาแล้วป้าสาธุนำนะคะ
แปดแปดสิบห้ากล่องบอกทั้งหมด
อ๋อแปดสิบห้ากล่อง
กล่องมันมีเป็นกล่องลายเพราะเพราะเดี๋ยวจากข้างล่างนี่ก่อนตัวฟังเรื่องกันยังเอาอีกลายหนึงก็ได้
ร้อยห้าเก้า
ล่างนี่ก่อน
ร้อยห้าสิบเก้าบาท กล่องละนะ
อ๋อกล่องละร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็แปดสิบห้ากล่องทั้งหมด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้ากระเบื้องไหนกระเบื้องไหน
หนึ่งห้าเก้ากระเบื้อง
ใช่กระเบื้องค่ะหนึ่งห้าเก้านะคะ
ราคากระเบื้องเนาะ
เอ่อกระเบื้องนะคะหนึ่งห้าเก้านะคะ
ต่อกล่องนะพี่น้อง
อันนี้ออกซุ้มนั่นกับเขามานั่งในพี่ก็ได้เด้อ
มาเย็นๆเด้อ
มานั่งน้ำกันดี
พัดลมมี
มันจะถือว่าลมเย็น
บุญหลายอยู่นี่เนาะ มันจังจะพอกันเนาะ
เนี่ยเหรออาจารย์ นี่
เขามาพ่อ
นี่พอ YouTube อีกวันนี้ YouTube วันนี้นั่งไปวัดอาจารย์
ไปเลยเนาะ
บ่ได้
ไปแล้วค่ะ
บ่ได้พูดไม่ได้เพิ่นเลย ก็ว่าจะไม่ได้พูดนะ นี่อันนี้เขาก็ นี่เขาสร้างกันก็เปลี่ยนนะ
ค่ะ
ได้พ่อ ถ้าบ่บุญบ่ควรนั่นถึงกันอย่างนี้บ่ถึงเลยครับ
วาสนาได้พ่อกันนะ
ค่ะ
บุญนำกัน
มันเลยประจบคบกันนะ
ค่ะ
เออคือคือดวงมันถือเลขนี่เนาะอีบ่ได้ถือเลยบ่ปีกันดิบ่ได้เลย
บนโบราณก็ไม่ใช่เอง บางคนบนน้อยน้อยเนาะ
ถึงน้อยบุญร้ายก็ถึงร้ายเลย
อีกอย่าง
จะได้เงินล้านเงินแสน
ภาษาโซ่นะมันว่าง่ายนะ
อันน้อยนี่บ่รู้แล้วภาษาสู่ถ้าลาวล้วนๆแล้วได้เยอะแล้ว
อาจารย์บอกว่าตอนแรกเนี่ยจะมาเฉยๆจะมาดูเฉยๆก่อน เออแล้วพอมาปุ๊บเห็นศาลาบ่มีกระเบื้องอาจารย์ก็เลยมีแนวสะกิดใจอยากถวายกระเบื้องเลยอาจารย์บอก
ซอยนะให้เขานั่งสบายเนาะ
ค่ะ
ได้บุญเฮาเลย
ก็เต้าแล้ว
ผู้นั่งก็ได้บุญผู้บนยากก็ได้บุญน่ะ
อ่า
ค่ะ
บุญนำกัน
อยากก็ได้บุญประมาณนั้น
อาจารย์ได้บุญนำกัน
มืดตึ๊บ
ผู้นั่งก็ได้บุญ
นำกัน
ปกติเฮาจะเคยอันพระอาจารย์ว่ามีผู้เฮ็ดบุญนำแต่อาจารย์นี่มาเฮ็ดบุญเลยบัดนี้
แม่นค่ะ
เออเอาสาธุครับผม
พระอาจารย์นี่เห็นในคลิปบ่ค่ะว่าบ่มีบ่มีกระเบื้อง
พอเด้
อ๋อเห็นมื้อนี้บ่คะ
บอกว่าเห็น เมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ
ขึ้นมานะ
อ๋ออยากมาเยี่ยมแล้วมาเยี่ยมแล้วเห็นแบบนี้ก็เลยอยากเฮ็ดเลย
เยี่ยมเบิ่งกันนะ
ค่ะ
อยากมาเยี่ยมเบิ่งซื่อๆตอนแรกนะ
อ๋อ
พอมาเบิ่งเลยเห็นศาลาบ่มีกระเบื้องก็เลยอัน
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดบุญเนาะ
เฮ็ดบุญเลยกระเบื้องปูกระเบื้องทั้งหมดเลยบัดนี้
พระอาจารย์เป็นปูให้
เออปูอาจารย์นาอุภานี่มาก่อน
ลายนี่มันมีแค่เป็ดเป็ดห้านะ
ลายนี้มันบ่พอร้อย
พอร้อย
มันลงพระจะเอาลายไม้
อ๋อค่ะ
ขาดผงชูรสเท่าไหร่เลย ขาดเรื่องขาดได้ขาดผงชูรสนี่โอ้
ฝากไว้ที่นี่สาธุกับทาง พระอาจารย์นะเออที่จำอยู่วัดอะไรนะขาม
บ้านนาขมิ้น
บ้านนาขมิ้น
ใช่ค่ะ
วัดนะที่ท่านอยู่วัดนะบ้านนา
บ้านนาขมิ้นขมิ้นตำบลตำบลบ้านนาขมิ้นคือกันใช่ไหมคะ
ตำบลนาขมิ้นครับ
ตำบลนาขมิ้น
ตำบลนาขมิ้น
ใช่
ชื่อวัดชื่อวัดอะไร
ทุ่งโพชัยครับ
ทุ่งโพชัย
วัดทุ่งโพชัย
ใช่
วัดทุ่ง
ที่เพิ่นบอกเฮาตอนแรกค่ะเด็ แล้วก็
วัดทุ่ง
อำเภอโพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์
จังหวัดนครพนมนะคะ สาธุน้ำเด้อค่ะทุกคน
หลวงพ่อมาถวายกระเบื้อง กับพระอาจารย์ หลวงพ่อ
วัดยังนะ
วัดทุ่งโพชัยครับ
วัดทุ่งโพชัยค่ะ
เอาข้าวเหนียวมาเลย
ถวายกระเบื้องนะคะ
ครูบาอาจารย์ยืนยาวบารมีสูงทรงคำฟ้าให้เป็นเทวดาตลอดไปสาธุ
สาธุค่ะ
เนาะ ดีครับ ไม่ออกไม่ตนว่าสาธุแล้วบอกญาติสาธุแล้วบอก
สาธุ พระอาจารย์ถวายกระเบื้องนะคะ
อาจารย์พา
อาจารย์พาเนาะ
เอาอาจารย์อาจารย์
เอาไว้เอาบดังแล้วบดังแล้วไปเนาะอัน
ค่ะ
พ่อออกแม่ตนญาติโยมเอ้ยพระอาจารย์พระจากโนนสวรรค์ห้วยแม่นบ่นาคมิน
นาคมิน
นาคมินเพิ่นได้มาโมกระเบื้องน้ำเฮา แปดสิบห้ากล่องเป็นเงินหมื่นสามพัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพระปูกระเบื้องเด้อออกตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลบุญฝ่ายของพระวาสนาต่อกันยังได้มาพ้อกันชั่วโมงนี้เวลานี้ ท่านบุญบ่มีต่อกันก็บ่มาฮอดหมองนี้หมองนี้เด้อสา
สาธุนะคะ
อ่า
สาธุค่ะ
กับครูบาอาจารย์เด้อ เราขอทำธุระได้ป่ะ มีก็ไม่ออกเป็นมานานโดนแล้ว
อืม
เออ มาป่ะนี่มามาเก็บมากล้วยเอาไปเก็บ อาจารย์ยกมาไว้ได้มันหนัก มาบัดนี้มาลูกมาอะไรกินมามียังมาเข้ามา
ไม่เดินทางจู้แต่ไหน โอ้ ค่ะ มาเด้อไม่มีจะเด้อเด้อเย็นเนาะ เอาเดินน้ำเย็นไปสบายเพิ่นก่อน อ๋อเจาะเจาะเย็นบอก คุยได้
ห้องยังให้ ก็ให้ด้วยเลยลูก
หืม คนก็เยอะเหมือนเดิม
เอาซีมาทานเด้อเด้อ พระเจ้าบอกเราได้เมื่อวาน เอามาแล้ว เจ้าคับคับได้เมื่อวาน ไม่ได้เด้อ เจ้าต้องเฮ็ดได้
เจ้าละครวิดีนะครับ
เพิ่นปูกระเบื้องบ่ครับบ่ได้มาท้อง
เอาไว้ เดี๋ยวเราว่างจัง
ครับครับวันว่างๆจะมาเมื่อใดก็ได้
เออพระอาจารย์เพิ่นสิเมื่อแล้วค่ะ เพิ่นสิปูให้ เพิ่นสิโซฝีมือ
วัดที่นี่แต่นอก
ตาเองฮะ
อ่ะเพิ่นสิเมื่อแล้ว พระอาจารย์เดินทางกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ทุกคน
อยู่คุณยิงกระสูบ